มาร่วมบุญกันนะคะกับ Star Market ร้านเด็ดดาราเพื่อมูลนิธิโรงพยาบาลเด็ก กองทุนอาคารเฉลิมพระเกียรติ เชิญมาอร่อยลิ้นกินเพลินเดินช้อปนะคะ กับร้านดาราสุดชิคค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้านมาริโอเมาเรอร์ มิ้นท์ชลิดา แชมป์ธนาทิพย์ เด่นคุณ ไดแดน่า นิว นภัสสร เปรี้ยวAF ท็อป ดารณีนุช ผัดไทยดีใจ น้ำหวานZAZA ปูปริศนา ปุ๋ยนิทัศน์ เปียเชอร์ น้ำหวานนาวินต้า ไก่วรายุฑ อะตอม พิมพันธ์ หญิงแย้ ฮาน่า กีตาร์ โก้ธีรศักดิ์ จตุรงค์ ใบเฟิร์น พัสกร เฟิร์ส เอกพงศ์ จุ๊บแจง วิมลพันธ์ ปิงปอง สแกวัน ลิลลี่เหงียน และไฮโซโบ
30 สิงหาคมถึง 1 กันยายนนี้ ย้ำ 30 สิงหาคมถึง 1 กันยายนนี้
ที่โถงลิฟต์แก้วชั้น 1 เซ็นทรัลพระราม 3 มาทำบุญกันนะคะ